LG เครื่องนี้นะมันเป็น 21 นิ้วนะ 21 หรือ 20 ก็ไม่รู้เหมือนกันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย LG นะครับลูกค้าบอกว่าสวิตช์เนี่ยมันไม่เด้งขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม มันปิดเปิดไม่ได้ ให้เปลี่ยนสวิตช์ให้หน่อย เพื่อนๆก็ไปดูว่า ถ้ามันเป็นของเหมือนกับของเพื่อนนะทีวีตัวนี้เรามาดูกันสวิตช์อะไรนะครับเราไปดูกันเลยนะครับนะ อุ้ยมันเคยเปลี่ยนแล้วนี่นะ เอาละเนี่ย 21 FB อะไรเนี่ย 21 FB3AB โอ้ตัวนี้เคยเปลี่ยนไปเลยนะ น็อตทำไมไม่มีวะ ไม่มีน็อตเลย <laughs> โอเคนะครับนะเราไปเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับ นี่เลยดึงสวิตช์ออกมาเป็นแบบนี้เลยสวิตช์ขางอนะครับของ LG <laughs> มีนะครับตัวนี้ ครับผม โอ้โหตรุษจีนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ปาด ของไหวตุ๊ดจินพี่น้องเอ้ยปาดกล้วยตุหลานนะครับนะขอบคุณกล้วยตุหลานเจ๊คนสวย <coughs> นี่นะหอดใส่ระบาด หอดสวิตช์ขางอนะครับนะสวิตช์ขางอเห็นไหมเพื่อน นี่ถ้าเพื่อนเจอรุ่นนี้นะถ้าเป็นของเพื่อนนะเพื่อนสามารถที่จะซื้อสวิตช์ขางอมาใส่ได้เลยเห็นไหมครับ มันสุดยอดจริงเลยเนี่ยสวิตช์ปิดเปิดไม่ได้สวิตช์ขางอนะ ตอนนี้ผมมีเยอะเลยนะสำรองไว้นะครับแล้วมันโอ้ยไอ้นี่นี่ไอ้ตรงกดด้านหน้าเนี่ย มันติดด้วยนะครับนะ ไม่จิ้มเขียวไปยัดไปบ้านั่นโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็ทำการดูดสวิตช์ออกมาแล้วก็เปลี่ยนสวิตช์เพราะว่าตัวนี้มันไม่ยากเลยเพราะว่ามันเป็นสวิตช์ขางอซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายกว่านี้เนาะ เพราะว่าเครื่องก็เปิดติดอยู่นะครับ แต่ว่ามันได้เอาไม้จิ้มแข้วแง่ไว้นะเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวปัดฝุ่นก่อน ฝุ่นพวกนี้เป่าไม่ออกเลยนะครับเหนียวมากนะครับ คือตรงนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนสวิตช์ก็ต้องปัดให้กับลูกค้าด้วยนะครับเพื่อนๆปัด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 เป็นแปลนให้มันแลนออกข้าง <laughs> ปัดไหลจนขนนั่นแปลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ปัดไปอย่างนี้นะครับงานมันง่ายอยู่แล้วครับเรามีเวลาเยอะนะครับผมมีเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับในการซ่อมเครื่องนี้ เขาก็ทำไปเพราะว่าลูกค้าไปตลาดนะครับเขาบอกว่าเขาจะไปรูดของนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับพอใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วผมก็มีโอกาสที่จะปัดฝุ่นให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับ ผมเป่าแล้วมันไม่ออกเห็นไหมปัดทำความสะอาดให้ลูกค้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวหน้าฝนหน้าอะไรมาเนี่ยฝุ่นพวกนี้มันก็จะ ติดนะครับนะ มันก็จะนำกระแสไฟนะครับแล้วเครื่องก็จะพังเสียหายไปมากกว่าที่มันจะเป็น ผมก็อยากจะให้ลูกค้าใช้ได้นานนะครับ มีเหลือบากกว่าแรงก็ไม่ต้องพังก็ได้ไม่เป็นไรนะซ่อมใหม่ไปเรื่อยนะ ซ่อมแต่เครื่องเก่าเครื่องเดิมไม่ไหวมันเหนื่อยนะครับ เห็นกันอีกแล้วอันเก่าตายอีกแล้วมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับซ่อมไปเรื่อยนะ ชื่อเสียงจะได้มีหน่อย นะครับปาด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  ว่ากันไปนะเพื่อนเอ้ยโอ้ยคงใช้เวลาอีกประมาณสัก10 นาทีนู่นแหละ20 นาทีนู่นแหละมันถึงจะ บางเบาลงไปบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะมาเอาออกทุกฝุ่นนะครับนะแต่หมายถึงว่า ปัดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะได้เห็นเอาไอ้พวกอะไรที่มันมีปัญหาหรือเสียหายนะครับนะผมก็จะดำเนินการทำไปนะครับนะ โอเคนะครับนะเล่าให้เพื่อนฟัง ทำการปัดฝุ่นออกไปที่เรียบร้อย ก็นี่เลยสวิตช์ขางอ ถ้าบอกเขาว่าเป็นสวิตช์ขางอจะได้แบบนี้มา เนี่ยขามันงองอแล้วหลังเนี่ยสวิตช์ขางอเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับ หลักใหญ่ใจความคือจบแล้วเนี่ยครับเนี่ยใส่เข้าไปถอดอันเก่าออกมาใส่ตัวใหม่เข้าไปมันเปลี่ยนง่ายมากสวิตช์เนี่ย แล้วเพื่อนก็อย่าลืมบัดกรีด้วย ลายวงจรไม่ค่อยสะอาดเพื่อนก็ดูแลด้วยนะครับเพื่อนการบัดกรีซะนะครับรวมไปถึงลายวงจรที่มีปัญหาด้วยนะครับ ตัวไหนมันหลุดมันหลวมมันร่อนนะเพื่อนดูแลด้วยนะครับในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นขาไฟแบกขาซีอะไรต่างๆนะเพื่อนดูแลด้วยเพราะว่าอยู่ในสภาพเก่าแล้วเครื่องนี้นะครับใช้งานมาเนิ่นนานมันก็มีตะกั่วมีอะไรหลุดร่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในส่วนนี้นะครับนะ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วทีนี้มาดูตัวอย่างเครื่องนี้มีต่อนะครับนะ เพราะว่าลูกค้าได้เอาไม้จิ้มฟันไปจิ้มไว้ในส่วนของสวิตช์มันก็เลยไม่ค่อยดีดนะเพื่อนนะ มันไม่ค่อยดีด เดี๋ยวผมบัดกรีกันเดี๋ยวค่อยมาล้างที่หลังก็ได้ตัวนี้ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความแล้ว นะครับก็แค่การเปลี่ยนสวิตช์ธรรมดา ทีนี้เพียงอยากจะให้รู้ว่าในเครื่องนี้ใช้สวิตช์ตัวขางอ นะครับบอกเขาว่าสวิตช์ขางอนะครับ แล้วทีนี้ไอ้สวิตช์ด้านหน้าเนี่ย มันไม่เด้งไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยสวิตช์ด้านหน้า นะครับ มันจะเป็นตัวส่งแรงเข้ามาเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับมันไม่ดีดเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันต้องเอาดันกลับไปแล้วทีนี้เพื่อนทำการนะตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกอยู่ใช่ไหมนะครับมันล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ดันหน่อยนึงเนี่ย มันดันได้ไหมล่ะเพราะว่ามันมีสามแฉกเลยนะไอ้ล็อกเนี่ย เพื่อนก็พยายามดันให้มันได้นะครับแล้วก็ดึงออกไปด้านหน้าด้วยนะครับดึงออกไปด้านหน้าเนี่ยไม่เห็นแบบนี้ เอาพูดถึงมันก็ อ๋อมันหลุดแล้วไม้จิ้มฟันมันหลุดแล้วด้านหน้านะครับ แล้วใส่กลับคืนเข้ามานะครับเพราะว่ามันมีไม้จิ้มไฟฟันมันติดอยู่ตรงนี้เพราะว่าสวิตช์ไอ้ตรงขางอเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า มันจะดีดออกเองอะไรเงี้ยครับเห็นไหม มันดีดออกมากเกินไปแบบนี้ก็ไม่ติดแล้วลูกค้าจำเป็นต้องกดสวิตช์เข้าแน่นๆแบบนี้ถึงจะต่อใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ลูกค้าก็เลยเอาไม้จิ้มฟันจิ้มให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ มันก็เปิดติดได้ แล้วทีนี้มันก็ลำบากตอนที่ไปต้องไปเสียบปลั๊กถอดปลั๊กนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนสวิตช์นะ แต่ทีนี้ก็ไม้จิ้มฟันมันหลุดออกไปด้านหน้าแล้วนะครับครับได้ทำการเอาไม้จิ้มฟันออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เพื่อนเห็นนะครับ มันก็ดึงดืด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 ได้แล้วนะครับ สะดวกสบายหายยุ่งนะทีนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับ อาจจะปัดฝุ่นหน่อยเป่าฝุ่นหน่อยนะครับนะแถวนี้นะโอเคแล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วก็มันก็จะดึงดืดดึงดืดนะครับ ถ้าของเพื่อนเป็นแบบนี้อย่าลืมเอาไม้จิ้มฟันออกนะครับ ท่านนี้นะครับเป็น CW81 นะครับ CW81 นะครับท่านนี้นะครับ CW81 นะครับ A นะครับ บัตรกีด้วยนะบัตรกีด้วยนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ยังต้องบัตรกีเลยนะครับนะเพื่อความคักนะครับนะ เพื่อความคักลืมบัตรกีด้วยภาคใหญ่ไฟด้วยฮอด้วยเวอร์ด้วยนะครับ เอาคักๆหน่อยนะครับนะ นี่เลยนะครับนะเห็นไหมโอ้โหบัตรกีได้ดีมากเลยครับ โอ้ทำไมมันบัตรกีได้ดีอย่างงี้วะเนี่ย อะไรกันเลย ไปหย่องหย่องเองนะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บุญเห็นบ่โอ้ยใสสะอาดสวยงามพี่น้องเอ้ย นี่นะครับนะผมจะบอกเลย เพื่อนๆจะทำดีแค่ไหนก็ตามนะครับ บทสุดท้ายมันก็อยู่ที่การเปลี่ยนสวิตช์นี่ครับ ลูกค้าก็จะบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนสวิตช์ซื้อเว้ยประมาณนี้นะครับนะเครื่องนี้ก็ทำไมมันทนทานอย่างเงี้ยใช้มานานหลายปีได้เปลี่ยนสวิตช์แค่ครั้งเดียว เดี๋ยวที่ไหนได้บัตรกีให้เบิดพี่น้องคุณ มองมันสิหลุดออกกับบัตรกีบ่ล่ะ ตรงที่มันจะหลุดจะหลวมก็บัตรกีหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะลูกค้าก็เข้าใจว่าเปลี่ยนสวิตช์แล้วเครื่องมันทนทานมาก นี่แหละก็เรียกว่าทำดีไม่ขึ้นเพื่อนนะไม่เป็นไรนะครับ เราความคักนะครับนะ เราความคักเอาไว้นะครับ โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาเลยลายตาแล้วใช่ไหมล่ะ ลายตาแล้วเบิ่งมองไม่บัดนี้
ใช้แปรงบ้างรวม
นี่ปิดดับ โอ้ยมันหยังแล้วบัดนี้
โอ้
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ง่ายกว่าเยอะคุณผู้ชมครับ
<coughs> เปิดติด
มีเจ้าเครื่องนี้ติดบ้านไว้เลยกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
เปิดติด ปิดดับเห็นไหมโอ้ยสะดวกสบายหายยุ่งเลยทีนี้แนวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ มันง่ายมากเลยนะครับนะในการเปลี่ยนสวิตช์นะครับโอ้มันเจ๋วจริงเลย
รวมถึงคราบน้ำตามกำแพงอันนี้เนี่ยฉีดกระเด็นเหมือนได้บ้านใหม่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตามสวนเนี่ยมีคราบตะไคร่คราบขี้ดินนะฮะคราบอะไรที่มันแบบฝังไว้นานๆหลายๆปีอะคุณผู้ชมครับคุณใช้เครื่องนี้
สวิตช์ขางอ เปลี่ยนไปหลายครั้งแล้ว เปลี่ยนให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ปิดดับ เปิดติด ปิดดับเอามันก็ปกติเลยนี่เอ้ยรอนะครับรอ
พื้นแบบนี้เนี่ยคุณ
เนี่ย
โอเคนะครับ
สามารถทำความสะอาดได้ด้วยเครื่องนี้เลยคุณผู้ชม
ก็คือสีสเปรย์เนี่ยบางทีมันเกาะมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วบางทีนะถ้าหาก
ปุ่มพวกนี้โอ้คือสีใส่ดูเลยเนาะ นะครับนะ ช่างวิเรื่องทาก็คงจะต้องจากไปนี่ปิดเสียงมันก่อนนะครับช่างวิเรื่องทาต้องจากไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องไปแล้วนะครับไป ซ่อมอะไรอีกมากมายหลายอย่างเลยนะครับสวัสดีครับผม